เช็คด่วนวันนี้ 14 ตุลาคม ผ่านหรือไม่บัตรคนจนประกาศผลแล้ว รายเก่าบัตรหมดอายุรีบฟังด่วนคืบหน้าเยียวยาคนละ 3,000 บาทของขวัญปีใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็แน่นอนมีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าการแจกของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลของขวัญปีใหม่ปี 2566 พ่อแม่พี่น้องจะได้รับอะไรกันบ้างซึ่งก็มีข่าวดีแว่วมานะคะจะได้รับการเยียวยาคนละ 3,000 บาทซึ่งเงินในส่วนตรงนี้จะเป็นการเยียวยาของกลุ่มไหนและรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้พร้อมทั้งผู้ที่ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะประกาศผลวันนี้นะคะผ่านหรือไม่อย่างไรนะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและแน่นอนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องเกาะติดนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ซึ่งวันนี้นะคะในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 เป็นรอบที่ 5 แล้วที่ประกาศผลนะคะเช็คสถานะกันด้วยนะคะวันนี้เปิดให้เช็คสถานะผู้ลงทะเบียนใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะตรวจสอบว่าท่านลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ถ้าเสร็จสมบูรณ์นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะก็ผ่านแล้วนะคะและก็รอการตรวจสอบคุณสมบัติในเดือนมกราคม 2565 ได้เลยนะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะก็มีปัญหาหลายสาเหตุนั่นเองซึ่งทางช่องนะคะก็ได้แจ้งสำหรับ9สาเหตุไปแล้วนะคะที่ทำให้ทุกท่านลงทะเบียนไม่ผ่านนะคะวันนี้มาย้ำให้ทุกท่านฟังอีกครั้งนะคะสำหรับ9สาเหตุนี้นะคะ 1. ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี 2. ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน 3. สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องมีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศหรือจำหน่าย 4. ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย 5. ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปีหรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง 6. นะคะผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส 7. ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนนะคะหรือครบถ้วนแล้วแต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้องค่ะและ 9 ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกรายนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนแบบรายครอบครัวและลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะท่านต้องไปยื่นแก้ไข หน่วยงานที่ท่านยื่นแบบฟอร์มไว้เท่านั้นนะคะและก็สามารถยื่นแก้ไขได้ภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ส่วนการอัปเดตนะคะการลงทะเบียนกำหนดลงทะเบียนนะคะทางกระทรวงการคลังได้เลื่อนนะคะขยายระยะเวลาให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะคะซึ่งแน่นอนใครที่มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขตรงตามที่ทางรัฐบาลกำหนดนะคะอย่าลืมรีบไปลงทะเบียนด่วนนะคะเพื่อที่จะได้แก้ไขทันนะคะหากการลงทะเบียนมีปัญหานั่นเองใครที่ลงทะเบียนผ่านแล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยรอด่านต่อไปอีก2ขั้นตอนนะคะนั่นก็คือ1นะคะขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติและก็ยืนยันตัวตนนั่นเองค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมาต่อกันที่ข่าวสารต่อมานะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับกลุ่มบัตรเก่าบัตรหมดอายุนะคะซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าทำอย่างไรนะคะในส่วนตรงนี้นะคะทางช่องก็แจ้งไปบ้างแล้วนะคะอาจจะยังไม่ได้ทราบนะคะและยังไม่ได้รับฟังกันนะคะสำหรับใครที่มีบัตรคนจนหมดอายุเดือน 10 ปี 2022 นะคะทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการต่อให้อัตโนมัติแล้วนะคะท่านจะสามารถได้รับการช่วยเหลือและสวัสดิการต่างๆนะคะที่ได้รับไปจนถึงการประกาศการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เลยนะคะซึ่งก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยค่ะ สำหรับความคืบหน้าต่อมานะคะ ความคืบหน้าผู้ที่ถามกันเข้ามานะคะว่าได้ข่าวนะคะว่าจะมีการแจกของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจะได้รับอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับของขวัญปีใหม่กันมาทุกปีนะคะ ปีนี้ก็เช่นกันได้รับฟังข่าวดีแว่วๆมาแล้วนะคะว่าของขวัญปีใหม่ปี 2566 นะคะ ก็จะมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 6 นั่นเองนะคะ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ รวมไปถึงกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้ามีโครงการคนละครึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนก็จะได้รับเช่นกันนะคะ พร้อมทั้งจะมีการเยียวยานะคะ คนละ 3,000 บาท แต่การเยียวยาในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นการเยียวยาอุทกภัยคนละ 3,000 บาทนั่นเอง หรืออาจจะได้รับกันทุกคนอย่างไรต้องจับตาดูนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่ปี 2566 นี้นะคะ แต่แน่นอนนะคะว่าจะได้รับกันแน่นอน รอติดตามเกาะติดข่าวสารนี้กันไว้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ